ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ครับผมพี่น้องครับผ่านไปสามบทเพลงกับเรื่องราวของการตกผลึกทางความคิดของศิลปินที่เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวใต้นะครับที่ได้เขียนงานพร้อมทั้งได้ถ่ายทอดบทเพลงได้เขียนเพลงและก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวในบทเพลงที่ถูกตกผลึกทางความคิดนะครับบทเพลงมันก็เป็นการสรุปเรื่องราวในแง่มุมต่างๆในวิถีชีวิตของคนนะครับ ในการย่อเรื่อง ให้เหลือประมาณสัก สามถึงสี่ นาที นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการเสพ อรรถรสของบทเพลงที่ถูกเขียนมาจากการถ่ายทอดของอารมณ์ของแห่งความเป็นจริงของมนุษย์เรานะครับมาเป็นบทเพลงที่แตกต่างกันออกไปแตกต่างกันออกไปในแต่ละเรื่องราวในแต่ละมุมแง่มุมในแต่ละมุมมองนั่น <laughs> ของบทเพลงนะครับที่ถูกถ่ายทอดออกไปจากศิลปินลูกหลานชาวใต้ผมบอกแล้วนะครับว่าพี่น้องครับว่าผมเป็นคนที่ไม่มีโอกาส ผมเป็นคนที่ไม่มีโอกาสมาก่อนเมื่อผมมีโอกาสโอกาสตรงนี้เป็นโอกาสของลูกหลานชาวใต้ผู้ที่ไม่มีโอกาสสำหรับคนที่เขามีโอกาสอยู่แล้ว คนที่เขามีโอกาสอยู่แล้วเป็นใครครับคนที่เขามีโอกาสอยู่แล้วก็คือว่าคนที่เขามีองค์กรรองรับ คนที่เขามีองค์กรที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน แต่ว่าบทเพลงที่ผมได้เผยแผ่ ได้ทำหน้าที่เผยแผ่บทเพลงจากลูกหลานชาวใต้ล้วนแล้วส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงที่สร้างสรรค์ผลงานกันเองนะครับแก็บห้อมรอมริบเงินกว่าจะได้สักร้อยสักพันสักหมื่นมาสร้างสรรค์ผลงาน เหลือตาเทปกระเด็นกับในต้องกินในต้องชาย นะครับในต้องเก็บ เราก็เป็น ประชากรในประเทศนี้ที่ไม่ใช่เกิดมาบนกองเงินกองทองไม่ใช่เกิดมาบนความร่ำรวยของบรรพบุรุษ แต่ว่าเราเกิดมาท่ามกลางการบ่มเพาะของบรรพบุรุษ ที่ให้รักในคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรมและรักในความวิถีแห่งความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับเราก็เลยต้องเก็บตังค์ครับพี่น้องครับว่าจะได้สักเล็กสักหน่อยมาสร้างสรรค์ผลงานใช้ระยะเวลาหลายปี แต่ว่าผลงานที่ถูกถ่ายทอดอยู่ ในตึกที่มีมูลค่าร้อยล้านพันล้านนะครับ ที่เขียนงาน จากองค์กรที่มีตึกเป็นร้อยล้านพันล้านกับ ลูกหลานชาวใต้ที่ต้องทำงานไปเขียนงานไปเขียนเพลงไปนะครับอดนอนไปนอนไปอดหลับอดนอนไปต้องทำงานแบ่งแยกเวลามาทำงานเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานตามความฝันตามความคิดตามความฝันของตัวเอง นะครับตามความชื่นชอบของตัวเองเพื่อที่จะให้พี่น้อง ได้ใช้เป็นตัวเลือก ในยามที่พี่น้องต้องการเสพความสุขจากอรรถรสของบทเพลง นะครับ นี่คือความแตกต่างของที่มาแต่ว่าบทเพลงเมื่อมันเซ็ตสมบูรณ์แล้วผมคิดว่ามูลค่ามันมันแตกต่างกันครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องไม่นับเอาวัตถุเป็นเรื่องหลักวัตถุตรงไหนกับวัตถุคือองค์กร ถ้าพี่น้องไม่ได้นับประทับตรายี่ห้อองค์กรที่ดังๆที่เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มันไม่แตกต่างกันในเมื่องานมันทุกกลั่นกรองมาจากมันสมองของคนถ้าว่าคนในประเทศนี้เขาแบ่งแยกเป็นชนชั้นแบบประเทศอินเดียไม่ไม่ครับ นะครับเป็นจันทานเป็นอะไรต่ออะไรเป็นสูตรเป็นแพทย์ไม่มีไม่ใช่ประเทศอินเดียเรื่องสมัยโบราณประเทศนี้มีประชากรที่มีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นงานได้ถูกเขียนมาจากมันสมองของมนุษย์ ในประเทศนี้ประชากรของประเทศนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่างานงานมันมีมูลค่าเท่าเทียมกันนะครับถ้าเราตัดเอาวัตถุออกไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมก็เลย เมื่อได้รับโอกาสจากบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กผมก็เลยนำผลงานเพลงของลูกหลานชาวใต้ ที่ไม่มีโอกาสได้นำเสนอเผยแพร่สักเท่าใดนัก นะครับก็นำมานำเสนอเผยแพร่กันในใต้ต้นตอเรามารวมโมงกันที่ใต้ต้นตอเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เล่กันเพื่อเสพความสุขว่าลูกหลานชาวใต้นะครับก็มีอยู่ดีก็มีความสามารถ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้ใช้ เพื่อเติมเต็มความสุขให้กับหัวหัวใจในยามที่พี่น้องเกิดห่วงอารมณ์ไหนขึ้นกันมากันแหละแต่ก็ยิบยกเอาบทเพลงแตกที่แตกต่างกันออกไปที่ลูกหลานชาวใต้ได้นำเสนอทั้งนี้และทั้งนั้นต้องยกประโยชน์ให้กับบริษัท พี ไฟ Network ที่เปิดโอกาสให้หมู่เราได้ทำงานได้เผยแพร่กันโดยมีผมนะครับหนังทำหน้าที่คอยขับเคลื่อน ความสุขสู่หัวใจให้กับพี่น้องผ่าน Globe Channel TV และก็เป็นไรที่ดีใจมากเล็กเดียวใจนะครับพี่เพนถึงอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสส่งข่าวมาว่าพี่น้องที่อยู่ในประเทศยุโรปที่ได้สัมผัสที่ได้รู้จักกับพี่เพน เมื่อพี่เพนได้บอกได้กล่าวไปแล้วว่ามีน้องบ่าวทำรายการอยู่ที่เว็บไซต์นี้พี่น้องในต่างประเทศก็ได้เลกันเมื่อได้พบพี่เพนเนี่ยแม่น้องบ่าวเต้นเล่าเล่าจังนะเสียงว่าไอ้ <laughs> พี่น้องครับไม่ผิดเลยนะครับขอบคุณนะครับที่พี่น้องเล่นความจริงกับไอ้ยะละก็ <laughs> ความจริงความจริงเต็ดเดียวกับ <laughs> ไอ้เรื่องช่วยเรื่องล่อผมคิดว่าพี่น้องครับมันมันมันเป็นมุมมอง มันเป็นมุมมองนึงละซ่องมันเป็นสังขารครับ มันเป็นสังขารยอมจะรวงโรยราไปตามกาลเวลา อีช่วยอีล่อก็ เด็กๆน่ารักหนึ่งถึงสิบห้าปีเนี่ยเขาว่าเด็กน่ารักนะครับพอหลังจากสิบห้าจนถึงสักสามห้าเนี่ยคนช่วยคนล่อ พอสามห้าผลัดไปถึงหกสิบไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนแก่ที่ดูดีผู้ใหญ่ที่ดูดีแล้วก็คนแก่ที่ยังดูดีแต่ว่าพี่น้องครับมันก็ยอมจะเสื่อมสลายเสื่อมถอยไปตามกาลเวลานะครับเนื้อนั่งมังซาก็เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาพี่น้องไปสังเกตเลยว่า นางนางนางงามนายเบบนางเบบ สวยงามปล่อยลอยปล่อยลอยขนาดไหนก็แล้วแต่เมื่อร่างกายสังขารวัยรวงโรยราไป มันก็ยอมเหี่ยวย่นไปตามไปตามสภาพของสังขารแต่ที่สิ่งที่ยืยงคงกระพันคงโขกับความสวยความล่อ คือข้างในครับพี่น้องครับคือจอชระอาใจครับ <laughs> คนเราถ้ามีจิตใจที่สวยงามมีจิตใจที่ดีงาม เกิดเด็กๆมีจิตใจที่ดีงามมันพื้นถ้ายังคงสภาพอยู่พนันพี่น้องครับแก่เท้าอายุเจ็ดแปดสิบไปแล้วมันก็ยังสวยงามอยู่แบบนั้น ผมถึงบอกถึงแรงอยู่ตลอดเวลานะครับว่าคนเราอยู่พันพื้ก็ได้อย่าให้ตายไปจากใจคน นะครับคนบางประเภท สังขาร นะครับ ตายไปเป็นร้อยปีแล้วเป็นพันเป็นสี่ห้าร้อยปีแล้วแต่ว่าความดียังคงจดจำอยู่ในใจคนจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น กี่สิบปีก็ยังฟังอยู่ในความรู้สึกของคนในแง่มุมของคุณงามความดี นั่นคือคือสิ่งที่ไม่ตายนะครับแต่สำคัญที่สุดคนบางประเภท ยังไม่ตายทียังมีลมหายใจตัวสั้นระพางกายยังทำหน้าที่อยู่นะครับอวัยวะทุกส่วนยังทำหน้าที่แต่ได้ใจไปจากใจคนนี่คือนี่คือหลักคิดสำคัญผมคิดว่านะครับพี่น้องครับอยู่พรื้ให้เราตายไปจากใจคนหรืออยู่พรื้ไม่ให้ตายไปจากใจคนไอ้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องปกติทุกคนตายหมด ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันครับพี่น้องครับอีตายเร็วตายช้าอีตายโดยวิธีการไหนกันเลยแต่แต่ทุกคนต้องต่อชนะไอ้ตายครับ <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับเนี่ยนะล่วงเล่งพี่น้องครับนี่คือคือโยงมาตั้งแต่นวงนู้เรื่องนี้จนมาลงเรื่องนี้อ่าแต่ว่าพันธุ์พืชกันเลยแต่ตายต้นตอเราก็ยังคงบันเทิงสาระและวัฒนธรรมแต่เดียวพี่น้องครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ผมได้เล่งไปแล้วแต่ว่าทำพืชเกิดแล้วแก่แล้วยืดระยะความเจ็บ คนเราเขาบอกแล้วนะครับว่าสุภาษิตโบราณยังใช้ได้วัวให้ลอมคอกนะผมเล่งอยู่บ่อยเรื่องนี้ต้องย้ำกันทุกวัน อย่าเป็นคนวัวให้เลยลอมคอกเราต้องลอมคอกเสียก่อนก่อนวัวที่ซุนอ่านะครับเดี๋ยวเผื่อนี่มาจุงไปแกงเนี่ยไปคั่วกลิ้งเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องลอมคอกเสียก่อนเปรียบเสมือนสังขารเราก็เหมือนกันร่างกายเราก็เหมือนกันพี่น้องครับเราต้องอย่าปล่อยให้มันเป็นโรคก่อนแล้วค่อยรักษาการปล่อยให้เป็นโรคแล้วเรารักษาเนี่ยเปรียบเสมือนกันวัวให้เลยคอยลอมคอกวัวชุนไม่เลวเนี่ยพี่น้องเออไปลอมคอกทีหลังแล้วไปตามวัวมาข้างทีหลังเราต้องเห็นวัวตัววัวไอ้ชุนเนี่ยต้องคิดการไกลเราลอมคอกเลยก่อนเปรียบเสมือนสังขารเรา เราต้องดูแลสุขภาพสังขารของเราให้ดีเสียก่อนก่อนนี้เกิดโรคภัยไข้เจ็บก่อนวัยอันควรนะครับอย่างเช่นข้างในเนี่ยไอ้ข้างนอกไม่พลื้อเลยพี่น้องก็เป็นแผลเป็นแผลในกายแค่ไหนทนได้แต่แผลรักปักช่วงใน <laughs> แผลในข้างในเนี่ยเราแลไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆของ พี ไฟ Network อย่างเช่นเนี่ยคลอโรเดพี่น้องครับดีเท่าไหน ดีเท่าไหนก็เหมือนกัน เรากินเพราะอะไรครับเพราะว่าลำไส้กระเพาะอาหารนะครับส่วนต่างๆของร่างกายระบบขับถ่ายอะไรต่าง เอ่อมันจะเป็นบ่อกเกิดของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเราแลไม่เห็นครับเมื่อเรารู้ตัวก็ต่อเมื่อมันลุกลาม ตอนมันก่อตัวเราไม่รู้แต่เมื่อเราเมื่อเรารู้ตัวเนี่ยมันเริ่มลุกลาม ไปคันซ่องคันซ้ำแล้วไม่ว่าอะไรกันเลยแต่ตอนตอนมันเริ่มก่อตัวนี่เราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ล้อมขอกเสียก่อนก่อนหัวให้เปรียบเทียบนะครับว่าเราต้องดูแลร่างกายเสียก่อนนะครับเราล้างเสียอย่างที่ลำไส้มันจะไปไปเกาะตามผนังลำไส้ผนังกระเพาะอาหารในส่วนของสารเคมีหรือว่าตัวที่ไปทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไอ้ข้างในเนี้ยเราก็สามารถป้องกันโดยการล้างลำไส้ล้างกระเพาะอาหารโดยการกินข้องไปดีท็อกหรือไปล้างลำไส้นะครับพี่น้องครับเหมือนกับผมเล่งเลยแหละว่าเดี๋ยวเอาเอาเอารอยเศร้าออกมาล้างไม่ได้ครับพี่น้องครับเราต้องกินเข้าไปล้างอย่างเย็นดีโทไนตัวเนี้ยเรากินเข้าไปหัวขำ แล้วก็ขับถ่ายออกหัวหรุงมันก็จะชะล้างเอาสารเคมีเอาตัวที่ไปมักม่มทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในครับในในภายในร่างกายเราเนี้ยออกมาเสีย นะครับจากที่ว่าเราอีเจ็บไปนะอายุสักหกเจ็ดห้าหกสิบเราก็คอยไปเจ็บเจ็ดแปดสิบเนี่ยอ่านั่นเลยครับพี่น้องครับเราก็ยืดระยะแต่ถ้ามาทุกคนเจ็บไหมก็ทุกคนมีโรคไหมทุกคนจะต้องมีโรคครับพี่น้องครับต้องมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ตายไม่มีใครนี่วัฏจักรวงจรนี้ผ่อนเพียงแต่ว่าเราทำเพื่อเราให้ยืดระยะเวลา ให้ได้นานที่สุดนะครับพี่น้องครับด้วยการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยดีเท่าในภายในแล้วก็ถ้าต้องการได้เลือดสมบูรณ์เลือดก็เหมือนกันถ้าเลือดไม่ดีเลือดไม่สมบูรณ์พี่น้องครับมันก็เกิดโรคต่างๆได้เหมือนกันสำคัญนะครับเลือดก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดของร่างกายเพราะฉะนั้นเราล้างเลือดด้วยคลอโรดีเพราะมีคลอโรฟิลกินเข้าไปแล้วมันปีสารตัวช่วยล้างสารพิษในเลือดนะครับด้วยคลอโรฟิลแล้วก็มีกาแฟคอลลาเจนกับใครชอบกินกาแฟประจำกินกาแฟคอลลาเจนจะเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลการไม่มีน้ำตาลก็ไม่มีบ่อเกิดของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคภัยต่างๆที่สาเหตุมาจากน้ำตาลมีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความหวานเบาหวานความดันอุดตันในเส้นเลือดอะไรต่ออะไรพี่น้องเอ้ยกินกาแฟคอลลาเจนแถมช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยแล้วยังมีดีเลมอนเดเลมอนคาร์มอนสกัดรสช็อกโกแลตช่วยเตือนความทรงจำเพราะว่ายุคปัจจุบันมันมี ไอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ภาวะความทรงจำภาวะสมองต้องทำงานหนักและทำให้ความทรงจำเราลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นเรากินเดลิมอนไปบำรุงสมอง นะครับคาร์มอนสกัดรสช็อกโกแลตกินง่าย ร่อยด้วยหัวเจ้าแถมมีพ้นพวงทำให้สุขภาพร่างกายดีด้วยหุ่นดีด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็มีกาแฟไฟเบอร์กาแฟเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลกาแฟมีตัวดักจับไขมันนะครับตัวนี้กินแล้วหุ่นดีไม่กินแล้วไม่อ้วนนะครับกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูนะกาแฟจุกรูนะครับกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกกาแฟไฟเบอร์กาแฟหรือกาแฟจุกกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูน่าล่วงยับงององูช่องตัวแหละครับหงครับ <laughs> กาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูมีส่วนผสมของตองกัดอาลีและกล่าวเครือแดงที่จะทำให้ความเป็นลูกผู้ชายมันกลับมาคึกคักเข้มแข็งเหมือนเดิมด้วยกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกนะครับ กาแฟจุกรูแต่ถ้าว่าจุกรูข้องแท้จุกรูข้องจริงจุกรูแบบตรงๆกันไปเลยนี่คืออาหารเสริมของเขาเอ็มแม็กครับพี่น้องครับวันนี้นะ มา แจกกันไปหนึ่งกลองกันเลยทีเดียวแค่พี่น้องส่งภาษาใต้วันละคำเข้ามาวิ่งนี่ ภาษาใต้ภาษากลางภาษาใต้เล่งวันพือส่งมานะครับที่สี่สองสองหนึ่งห้าเก้าและผมจะแจกเอ็มเอ็กซ์หนึ่งกลองในเบรกสุดท้ายแล้วยังมีนี่เลยนะครับพี่น้องครับโพชง เครื่องดื่มโพชงที่สกัดมาจากสมุนไพรถึงสามสิบสองชนิดนะครับสมุนไพรสามสิบสองชนิด เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บ บรรพบุรุษได้ปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ก็กินหญ้าสมุนไพรเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราอย่าลืมถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันจะมีหญ้าที่สกัด มาจากเมืองนอกแถมกินง่ายไม่ต้องไม่ต้องต้มกินขมๆเหมือนสมุนไพรไทยสมัยโบราณนะครับเราก็อาจจะกินยาที่มาจากต่างประเทศโดยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆถ้าสกัดมาทำเป็นอัดเม็ดทำเป็นแคปซูลอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับแต่ว่าเราอย่าลืมวิธีของความเป็นไทยบรรพบุรุษของเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกำยำนะครับมีพลังในการปกป้องบ้านเมืองปกป้องพื้นแผ่นดินสยามประเทศนี้ให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันให้เราได้เที่ยงให้เราได้รบกัน <laughs> ก็ด้วยยาสมุนไพรต่างเป็นเพราะฉะนั้นนะครับเรากลับมาเล็งเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยกินสมุนไพรเครื่องดื่มโพชงนะครับเอาละครับพี่น้องครับวงเวลาในเบรกนี้ก็คงจะ ถึงเวลาของการที่จะให้พี่น้องได้เสพบทเพลงเบรกหน้าถึงเคยถึงกีมินเบรกสุดท้ายนั่งลุงว่าดีใจนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเว็บไซต์ตอนนี้ต่างประเทศเลกันมากพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นะครับเลกันในต่างประเทศแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์ที่แฟนเพจรายการใต้ต้นตอนะครับเข้ามากดไลค์ในแฟนเพจรายการใต้ต้นตอกันมั้งจบไอ้ได้ผันพื้นแสดงความคิดเห็นกันนะครับที่เข้ามาเลยในเว็บไซต์ Globe Channel TV แล้วก็เข้ามาในเน็ตเว็บแฟนเพจใต้ต้นตอนะครับหรือว่าเข้ามาแอดเป็นเพื่อนผมใน Facebook นะครับแล้วก็ได้ สื่อสารกันได้แลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับในเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์ต่อวิถีชีวิตและสังคมนะครับเข้ามาใน ข่าวเอสใน Facebook นาล่วงราชินีกิ่งทองก็ได้เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนทัศนคติต่อเรื่องราวในสังคมในการดำรงชีวิตในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ข้างบนตรงกลางจะเป็นอีเมลหลังเผื่อจะเป็น Facebook ติดต่อกลับกันเข้ามานะครับพี่น้องครับแล้วก็ช่วงนี้บทเพลงอีกสามบทเพลงนะครับบทเพลงแรกรักรางกลางเลจากพิชัยสานุวัฒน์บทเพลงที่สองรักคนเลวนั่นกี่ไลบทเพลงที่สามลงลงไล่กับบทเพลงที่ชื่อว่ารักซอนเรียนเชิญครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์